วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา พลตำรวจโทเดชณรงค์ สุทธิชาญบัญชา ผบช.สำนักงบประมาณรักษาราชการแทนผู้บัญชาการภูธรภาค สี่ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวีรพงษ์ชื่นภักดี รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี พันตำรวจเอกสุรินทร์ชัยชมพู รองผู้บังคับการ และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนจากภูธรภาค สี่ ภูธรจังหวัดอุดรธานี และสภ.เมืองอุดรธานี เดินทางลงพื้นที่สถานที่เกิดเหตุที่ร้านทองคูลินจิวเยาวราช ภายในห้างตั้งยี่สุนซุปเปอร์สโตร์ เลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่ สอง ถนนอุดรธานีหนองบัวลำพู บ้านนาดี ตำบลนาดี ซึ่งถูกคนร้ายใช้ลูกระเบิดและอาวุธปืนบุกเข้าชิงทองรูปพรรณ ได้ทองไปหนัก แปดสิบห้า บาท มูลค่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ทั้งนี้เพื่อตรวจสอบรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับได้มีการพูดคุยสอบถามกับนางวิไลวรรณจิตนำโอฬาร อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เจ้าของร้าน และนางสาวสุนิสากองศรีหาจักร และนางสาวพรไพรผาสุข ซึ่งทั้งสองเป็นพนักงานประจำร้านและอยู่ในเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปชิงทอง จากการตรวจสอบลูกระเบิดพบว่าเป็นลูกระเบิดปลอม ซึ่งเมื่อเปิดลูกระเบิดออกปรากฏว่าข้างในได้มีการนำเอาดินน้ำมันยัดใส่ไว้เพื่อให้มีน้ำหนักคล้ายของจริง ส่วนอาวุธปืนที่คนร้ายใช้จี้นั้น เชื่อว่าจะเป็นอาวุธปืนปลอมเช่นเดียวกัน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดภายในห้างทุกตัว และดูย้อนหลังไป เจ็ด วัน เพื่อเป็นเบาะแสในการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป